อันนี้ใส่นี่อันนี้ เอาไว้อันนี้ได้เกี่ยว ตะนาว เธอจะบ้าน หน่วยหน่วยกี่หิวไห้เนาะ ห้าสามบ่สามแปดบ่ สามห้า ไม่เป็นกีจริงมือยิงเลย สามห้าเองสามอีติงสามแปด แม่ก็เต้าหิวตัวแม่ ก็เต้าไว้หน่วย งัด สามเสียงแปดสาม แปดสาม โอ้ยชอบชอบ แม่ก็เต้า
สวัสดีครับอ่าผมเขยอีสานใต้ครับ ครับท่านผู้ชมครับเป็นจังไดเนาะครับ ถูกหวยร้อยเบอร์กันบ่ครับ เลขก็ออกมาแล้วเนาะครับท่านผู้ชมคือลางกับแปดสามบนกับสองสามห้าเนาะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ถูกหวยผมก็ดีใจน้ำเด้อครับ สำหรับคนที่บ่ถูกก็เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมครับท่านผู้ชมครับ ครับ เดี๋ยวผมสิมา อ่า ให้เบิ่งเนาะครับว่าตัวเลขที่ผมหามานี่มันเข้าหม่องใดแด่เนาะครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ แล้วก็ สำหรับเลขหลานชายเนาะค่ะ เด็กมีเส้นเนาะค่ะ เลขโตโตเนาะค่ะก็บ่เข้าเนาะค่ะงวดนี้ค่ะ ก็ขอโทษขออภัยท่านผู้ชมหลายๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามเพื่อว่าสิซื้อนำเนาะจ้ะ เลขมันก็บ่เข้าเนาะค่ะ แล้วก็คำเกี่ยวก็ว่าสิให้หลานพักก่อนค่ะ เพราะหลานก็ป่วย เพราะว่ามื้อที่จับฉลากเนาะ
แม่น
ป่วย
แม่นครับ
ป่วยค่ะ ค่ะหลานป่วยก็เลยค่ะบ่สำบายนำค่ะ
บ่สำบายนำเนาะ ครับ
ก็ขอโทษขออภัยท่าน เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะ ที่ติดตามรับชมแล้วก็บางคนตั้งใจว่าสิซื้อนำซื้อตามจังซี่นะคะ แล้วเลขมันก็บ่ออกเนาะค่ะก็ขอโทษหลายๆเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ มองที่เลขเขาก็มีหลายอยู่ค่ะงวดนี้หลักๆเลยก็คือ ปู่พญานาคเก้าเศียรค่ะ ปู่พญานาคเก้าเศียรนี่ให้มาตลอดแทบทุกงวดค่ะ งวดเมื่อกี้ก็ ห้าแปดเนาะค่ะ แล้วก็งวดนี้ก็ได้
ต่อมาก็แปดสาม งวดนี้
แล้วงวดไม่ใช่งวดงวดก่อนเมื่อกี้ก็ออกห้าแปดเนาะค่ะ งวดนี้ก็ออกเต็มๆเลยค่ะแปดสามจุดธูปได้ สี่สามแปดค่ะ เลขก็ออกเนาะค่ะสามแปดแปดสามเนาะค่ะ ปูเมตตาให้อีหลีค่ะหมองนี่ค่ะคำเกี่ยวก็ได้น้ำปูอยู่ค่ะ แต่ก็ได้บ่หลายปานใด ก็ซื้ออยู่ค่ะ ค่ะ ก็ได้พ่อได้ใส่เนาะจ้ะปูนี่ออกตลอดเลยค่ะบ่ปูเก้าเศียรกับ ปูศรีสัตตนคราช ที่ออกตลอดเลยที่เข้าไปขอก็คือเมตตามาตลอดเลยเนาะให้ตัวเลขมาตลอด
แม่นครับ
ค่ะ แต่งวดนี้ก็คือปูเก้าเศียรก็บ่ได้เข้าเนาะค่ะ เอ้ยปูศรีสัตตนคราชก็บ่ได้เข้าเนาะค่ะ ไปเข้าปูเก้าเศียร ค่ะ แล้วก็มีเลขอีกหลายหม่องที่เข้าส่วนเลขความฝันเนาะค่ะ เกือบทุกคนที่ไปถ่ายมาเนาะค่ะ ไปในแนวเดียวกันหมดเลยคือแปดสามส่วนหลายเนี่ยค่ะ ก็คือออกค่ะ ค่ะ แล้วก็ นี่เลขที่ว่าที่ว่าเห็นชัดๆก็คือเลขที่น้องสาวฝันว่าเห็นเลขอยู่ในน้ำเห็นเลขอยู่ในน้ำแปดสามแล้วก็เลขติดขามาเลยนี่แปดสามติดขาซ้ายเลขสามขาขวาติดเลขแปดมาเนาะจ้ะเห็นแปดสามติดขึ้นมาจากน้ำเนาะค่ะเลขฝันเล่าเนาะเลขชัดฝันเห็นชัดๆเนาะแปดสามก็เข้าตรงๆค่ะ คุณแก้วก็ไปตามมาให้เนาะค่ะเราเป็นคนฝันแม่นเนาะน้องเขาบอกว่าเขาฝันใกล้จะแจ้งด้วยค่ะใกล้จะแจ้งแล้วมักจะออกน้องเขาพูดเลยว่ามันจะออกตลอดฝันใกล้สว่าง
ครับ แปดสามตรงๆเลย
ค่ะก็ออกของเขาจริงๆค่ะแปดสามถือว่าเขาก็ฝันแม่นเนาะค่ะ
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวสิไปตามความฝันของน้องคนนี้ให้ครับท่านผู้ชมครับ
ใช่ค่ะ ค่ะแล้วก็ นี่ เลขของช่าง
อืมช่าง
พี่ช่างที่เขาฝันว่าเห็นผู้หญิงแฝดสามท้องอยู่บนรถสามคนเนาะค่ะคำเกี่ยวเป็นคนตีให้เขาเองเลยได้ค่ะนี่ อ้ายแล้วตีเลขบ่เป็นเนาะคำเกี่ยวก็เอามาตีเองเลยเนาะค่ะ แปดสามสี่แปดสามแปดสี่เนาะค่ะแปดสามเนาะ ค่ะอ้ายเราก็ฝันแม่นเนาะ
ก็คือคือท้องสามคนแมันบ่ตีตีคำแก้วตีคือแฝดกับแปด
ค่ะ ค่ะสามกับสาม
อ่าสามสามกับสามกับสามสามแปดแปดสาม
กับเป็นแปดสามสามแปดเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะเลขเรากับเขาเนาะค่ะเรากับฝันแม่นเราฝันวันพระใกล้สว่างคือกันค่ะ
ครั้งแรกนะที่
พี่ช่างค่ะครั้งแรกที่เราไปเอาฝันเพราะว่าแกไม่ค่อยซื้อเลขแต่ถ้าแกฝันคือออกหนูไปถามเขาพอดีเพราะว่าเขาเคยบอกเลขแม่นเนาะค่ะ
ที่ที่มาเว้า อืมใช่ ครับ
หนูก็เลยไปถามเขาพอดีนะ
อืม
ค่ะ คือได้มากเนาะแล้วก็ อ้าย อ้ายที่ว่าเล่าอันฝันว่า ผีญาติมาหาคืนแรกมาหาสามคน คืนที่สองผียายมาบอกเลขที่บ้าน มาบอกเลขที่บ้านออกเลขที่บ้านจริงๆค่ะแปดสาม
แปดสาม
ผีมาหาอยู่บ้านเนาะจ้ะออกเลขที่บ้านอีหลีค่ะแปดสาม
ครับ
ค่ะแล้วก็ฝันแม่นอยู่เนาะค่ะงวดที่แล้วเราก็ฝันแปดหาเนาะ
แม่น
พระพระยกขาค่ะ
ครับ <coughs> อ่า
ค่ะ
ของเอ่อพ่อพ่อคนนี้เนาะครับพ่อวุฒิเนาะครับ เพิ่นก็ ให้เลข ถูกมาสองงวดแล้วครับสามงวดแล้วเนาะ
ใช่ค่ะสามงวด
สามงวดแล้วครับท่านผู้ชมครับ ที่ผมไปตามความฝันให้นะครับ งวดนี้ก็คือตามที่ครับเกียวบอกแล้วครับ ก็คือหนึ่งแปดสาม
ค่ะ
ออกเลขที่บ้านแปดสาม
ค่ะ
ครับ
แล้วก็มีน้องสาวที่ฝันว่าได้อุ้มนาคเนาะอุ้มตัวนาคมีคนเอาตัวนาคมาให้ตัวหนึ่ง นะคะตำราเขาก็ตีให้มาว่าสามแปด สามแปดแปดสามเนาะจ้ะอุ้มตัวนาคหนึ่งโตเนาะค่ะค่ะ น้องเขาก็ฝันแม่นอยู่ค่ะ ค่ะอุ้มตัวนาคเนาะ
ครับก็เข้าหลายหม่องเนาะ
ค่ะก็เข้าไลฟ์มองแล้วก็ ที่เด็ดสุดเลยค่ะ คนดวงเฮงค่ะถูกมาสิบเก้างวดแล้วค่ะ คุณคู่ค่ะ
อืม
สุดยอดเลยค่ะฝันว่าเด็กน้อยเอาตะ ส้มโอมาให้สามตะกร้าตะกร้าละห้าลูก
ครับ
มันก็ตรงๆเลยก็คือห้าสามเนาะค่ะ
ข้างบน
ค่ะ
ออกบน
แล้วแกก็บอกว่าเลขที่ตัวแกชอบคือมีผู้ชายมานอนอยู่กับแกน่ะ สามสามคืนเอ้ย
ใช่
มานอนอยู่กับแกน่ะ ที่บ้านเนาะเนี่ยเห็นไหมเลขของแกเนาะค่ะ ห้าสามกับแปดสามค่ะสามห้ากับแปดสาม ถูกทั้งบนทั้งล่างเลยค่ะ เดี๋ยวจะไปตามต่อให้เนาะค่ะได้ยินเสียงเล่าเฮลั่นบ้านเลยค่ะบ้านใกล้ๆกันเนาะจ้ะ
ใช่ ตอนเล่าแห่นะครับคุณครู่นะครับผมวิ่งไปหาเล่าเลยครับท่านผู้ชม
ค่ะ ค่ะนั่นแหละค่ะ ก็เลยอันเนี่ยค่ะดวงเฮงอีหลีค่ะถือตลอดอีหลี ค่ะ คนดวงเฮงเนาะจ้ะ ค่ะแล้วก็มีเลขปฏิทินเงินล้านค่ะปฏิทินเนี่ยงวดที่ว่าให้ลงให้ไปให้นี่ก็คือเขาให้เลขเป็นงวดสุดท้ายจริงอยู่ค่ะว่าเลขออกวันที่สามสิบอีกงวดหนึ่งแต่เลขในปฏิทินเนี่ยมันจะเป็นงวดสุดท้ายถูกส่งท้ายปีจริงๆค่ะ
อืมแม่น
มันเป็นงวดสุดท้ายที่เขียนใส่ปฏิทินไว้เนาะค่ะก็คืองวดวันที่สามสิบนี่สิบ่มีแล้ว สิไปเป็นของปีหน้าเนาะและ
ของของปฏิทินนี่เนาะ
ใช่ของปฏิทินนี้จะไม่มีแล้วเนาะจะเขียนใส่ไว้เป็นงวดสุดท้ายแล้วก็คืองวดวันที่สิบหกธันวาคมสองห้าหกสี่เนาะค่ะนี่ค่ะตรงๆเลยที่คำเกี่ยวเบิ้งไงพลิกเบิ้งเนาะ
แปดสาม
แปดสาม
ครับ
ปฏิทินเงินล้านอีหลีค่ะออกอีหลีค่ะ
ออกจนได้
ค่ะ เดี๋ยวเราก็ตามต่อของปีต่อไปเนาะค่ะก็สิ
ครับ
มาเบิ่งกันอีกเนาะค่ะปฏิทินจีนของสำนักนี้เนาะค่ะถือว่าแม่น แม่นเลยค่ะเพราะว่าออกดุอยู่ค่ะ ออกตลอดเนาะค่ะค่ะ แล้วก็มีเลขหลายหมองที่เขาเนาะค่ะแล้วก็เลข
ของของป้าโอป้าโอก็เข้า
เลขปะโอค่ะเขาทะเบียนรถอีกแล้วค่ะเราบอกว่าย้ำเลยว่าทะเบียนรถเล่ามาอีกเนี่ยมาจนฮอดปีใหม่แล้วว่า เดี๋ยวไปดูอีกงวดนึงแล้วค่ะงวดสุดท้ายของปี แกบอกว่างวดทะเบียนรถแกน่ะ <coughs> จะมาตลอด เธอคอยดูเลยแกบอกมันจะออกไปถึงปีใหม่แล้วอ่ะออกของเราอีหลีค่ะแปดสาม
อืม
น่ะทะเบียนรถแกก็คือสามเก้าแปดห้ามันออกไปแล้วแปดห้า
งวด งวดที่แล้วออกห้าแปดครับท่านผู้ชม
เออออกห้าแปดงวดนี้ออกแปดสาม
วันนี้วนมาอีกแล้วแปดสาม
ค่ะแกบอกว่ามันสิวนอยู่นี่ล่ะเดี๋ยวเบิ่งถ้าเบิ่งงวดสุดท้ายของปีเนาะค่ะว่ามันสิออกบ่
ครับ บอกเลขบอกเลขถูกมาสามงวดสี่งวดเลยป้าโอ
แต่เรา ใช่ค่ะปะโอแล้วก็บอกถูกแล้วก็บอกสลดเล่าเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วก็มีเลขอีกหลายมองแล้วก็มีเลขไอ้
อ่ารอยรอยพระพุทธบาทก็เข้า
รอยพระพุทธบาทเนาะค่ะ คำเกี่ยวย่างเข้าไปเทื่อแรกเลยเข้าไปซองคำเกี่ยวเห็นเลยค่ะ ชัดๆเลยค่ะแปดสามคำเกี่ยวสิเห็นเลยค่ะเบิ่งน้ำคลิปได้ค่ะคำเกี่ยวสิเข้าไปหลังมูคำเกี่ยวไปเห็นเลขเลยค่ะแปดสาม ค่ะ แปดสามตรงๆแล้วค่ะ
อืม
นี่ค่ะแล้วก็มีเลขสามตัวที่มองเห็นก็คือสี่สามห้า
คือเข้าทั้งบนทั้งล่าง
ใช่ค่ะมันออกสองสามห้าแต่มองเห็นเป็นสี่สามห้ากันเนาะ
อ่า เลขรอยพุทธบาทนี่ถ้าใครไปดูในคลิปนะครับก็คือเลขเข้ามาเจ็ดงวดแล้วครับ
งวดนี้คือแปด
อ่า ใช่
ค่ะงวดที่แปดแล้วค่ะ
ครับ
แล้วไปตามต่องวดที่เก้า
ใช่
ค่ะว่ามันจะออกไหมค่ะ
ครับ
เข่านะคะไอ้ลักซิล่ากับเข่าค่ะแล้วก็มีหมองหนึ่ง ศาลปู่แดงย่าบุญ เขยอีสานใต้เปิดฝาเอ็มลอยขึ้นมา
สามสามตัว
แล้วเขยอีสานใต้เพิ่นก็บอกว่าอย่าลืมนะครับ ให้ระวังฝาเอ็มร้อยไว้ เต็มเต็มเลยค่ะสองสามห้า
สามตัวครับท่านผู้ชมครับ
สามตัวเลยค่ะ ค่ะ มันเคยออกเนาะค่ะฝาเอ็มร้อยนี้บางคนคิดว่าอุ้ยอะไรเลขฝา แต่จริง ๆ แล้วเราถวายปู่ถวายย่ามันเป็นเลข
ครับ
เราก็ถือว่าโอ้มันเป็นเลขที่เราถวายปู่ถวายย่าเนาะมันขึ้นมามันก็
เคยเคยออกอย่างเงี้ยหลายที่หลายหลายที่แล้ว
ใช่ใช่ค่ะหลายหลายจุดแล้วค่ะ
ครับ
ค่ะแต่ว่าบางทีท่านผู้ชมก็คิดว่า
แต่
เอ๊ะทำไมมันมันเป็นเลขหลายตัวเนาะ
อืมก็คือก็คือตัวเลขที่เรานำเสนอให้กับท่านผู้ชมนะครับ
ค่ะ
ก็คือเป็นตัวเลขที่เราหาเราหามาให้ครับ คือเราคืนให้เลยครับท่านผู้ชม
ค่ะ ก็ก็ให้เบิ่งเพื่อเป็นตัวเลือกเนาะค่ะ
ครับเมื่อกี้เมื่อกี้สองสามห้าตรงๆเนาะ
เป็นแนวทาง ใช่ค่ะสองสามห้าตรงๆ
ครับ ปู่แดงย่าบุญครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ เราถ้าเกิดว่าหมองใดที่เลขเขาเนาะค่ะงวดวันที่สามสิบธันวาคม พวกหนูก็สิไปตามต่อมาให้คือเก่าแล้วก็ไปแสวงหาเลขดีๆเด็ดๆมาให้คือเก่าค่ะสำหรับงวดนี้ท่านผู้ชมท่านใดที่ซื้อเลขแล้วบ่ถูกค่ะที่ซื้อตามหม้องบ่ถูกเนาะก็ขอโทษขออภัยด้วยเด้อค่ะ เลขก็มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะ มันเป็นแนวทางเนาะจ้ะ
ครับ
แต่คำแก้วก็งวดนี้ก็ ถือว่าเกือบสิเจ็บโตคือกันค่ะ <laughs> ดีที่มีเลขปู่กับเลขฝันมาซอยไว้ค่ะ เกือบสิเจ็บโตคือกันค่ะ เพราะว่าโตที่คำแก้วซื้อหนัก มันบ่ออก
ครับ
มันบ่ออกโตที่คำแก้วซื้อปานกลางธรรมดาค่ะ
ครับ
พอได้ใช้น้อยๆพอได้ทุนเนาะค่ะ
ครับ
ต่อไปในงวดต่อไปเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ
สำหรับผมกับคำแก้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมหลาย ๆ ครับ ที่เข้ามารับชมคลิปของผมเนาะครับเขยอีสานใต้เนาะครับ
ค่ะ
อ่าสำหรับตัวผมกับคำแก้วเองก็อ่าแค่นำเสนอเป็นแนวทางให้กับทุกๆคนเนาะครับถ้าคลิปใดที่ว่าบ่เข้าหรือว่าท่านผู้ชมซื้อตามแล้วบ่ถูกเนาะครับก็ขออภัยไว้ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะ
สำหรับอ่าแนวทางต่อๆไปผมกับกับคำแก้วก็สิพัฒนาให้ดีขึ้น เพื่อให้ตัวเลขมันเข้าและก็ให้ท่านผู้ชมได้มีโชคไปนำกันครับ
ค่ะ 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 อันใดที่ผิดพลาดก็ขออภัยด้วยเด้อค่ะ ก็ติชมได้เนาะค่ะพวกเราก็ยินดีรับฟังเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ บางอย่างก็อาจสิเฮ็ดบ่ถูกหรือว่าจั่งใดก็ขอโทษขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยเด้อค่ะ
ครับ
ค่ะ
โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ล่ะค่ะ
ครับ สวัสดีคร
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ับ